สวัสดีค่ะนักเรียนทุกท่านคะวันนี้ครูอ้อก็จะมาสอนเรื่องของ grammar นะคะวันนี้เราจะเรียนโครงสร้างของ Dativ นะคะ Dativ แปลว่า กรรมรองนะคะกรรมรอง ซึ่งจะมีคนนะคะสัตว์ สิ่งของ คนนะคะก็จะเป็น mir ที่แปลว่าฉัน dir เธอ ihm เขา ihr หล่อน ihm เหมือนกับตัวนี้นะคะเขียนเหมือนกันแต่คนละความหมายนะคะ มัน ihnen นะคะ ihnen คุณ ครูอ้อขอวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัด uns พวกเรา euch พวกเธอ ihnen พวกเขา ต่อไปสัตว์กับสิ่งของจะมีอยู่3เพศนะคะแต่ครูอ้อขอยกตัวอย่างสิ่งของนะคะแยกออกเป็นเจาะจงกับไม่เจาะจงนะคะ ไม่เจาะจง ตัวไหนคือเขาให้เขียนบรรทัดเดียวกัน นะคะหล่อนมัน ให้เขียนบรรทัดเดียวกันนะคะกรรมที่เจาะจงจะเป็น dem der dem ไม่เจาะจง จะเป็น einem einer einem นะคะ เรามาดูว่าเราจะนำไปใช้อย่างไรนะคะสูตรเหมือนเดิมค่ะถออามอถามโครงสร้างถามนะคะคำถามก็เอากริยาขึ้นบวกด้วยประธานนะคะ จุดจุดจุดตัวนี้ครูอ้อจะเอาโครงสร้างของ Dativ มาลงตรงนี้นะคะ Dativ Dativ มาลงช่องนี้นะคะ Dativ นะคะ กรรมรองจะมีคำ Präposition นะคะ Präposition นะคะหรือคำบุพบทก็คือจะเป็น mit แปลว่ากับ นะคะ von bei เหล่านี้คือครูอ้อยกตัวอย่างให้นะคะ เหล่านี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราใช้กรรม Dativ หรือ Akkusativ ขึ้นอยู่กับคำบุพบทนะคะ ขึ้นอยู่กับคำบุพบท Präposition นะคะ เหมือนเดิมค่ะ Dativ เราเอามาใส่ช่องนี้นะคะ โครงสร้างเหล่านี้นะคะ เราจะเอามาใส่ช่องนี้นะคะ เช่น เธอ นะคะ เธอก็คือ dir dir ก่อนที่เราจะเป็น Dativ เราต้องรู้นะคะ เราต้องรู้ว่าเราจะต้องใส่คำบุพบทว่าเป็น mit นะคะ mit แปลว่ากับนะคะ ซึ่งตัว mit เนี้ยจะใช้กับโครงสร้างของ Dativ นะคะ von bei bei พวกเหล่านี้จะใช้โครงสร้าง Dativ นะคะ แล้วเขาก็จะมีอีกหลายตัวนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะใช้ ยกตัวอย่างตัวนี้นะคะ mit ใช้ mit mit dem นะคะ mit dem ตัวนี้เราจะต้องมีคำนามแทรกเข้าไปนะคะด้วยนะคะ mit dem Bus อย่างเงี้ย อันนี้คือคำนามนะคะ คุณก็ใส่คำนามให้หมดนะคะ อันนี้ซึ่งเป็นเพศของคำนามนะคะ คุณก็ ครูอ้อก็จะใส่ mit dem Bus นะคะ ช่องนี้จะเป็น Dativ ทำยังไงให้รู้ว่าเป็น Dativ ก็คือมีคำ บุพบทเข้ามาแทรกนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ก็นะคะ จำโครงสร้างเหล่านี้นะคะ เพื่อจะง่ายต่อการแต่งประโยคนะคะ แล้วก็จะเข้าใจ ได้เร็วขึ้นนะคะ วันนี้ครูอ้อก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะ